สวัสดีครับ ได้เวลากลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Nomy's Review แน่นอนว่าเห็นใบหน้าที่ยังไม่ได้เติมแต่งอะไรแบบนี้แน่นอนวันนี้เราต้องมีผลิตภัณฑ์ที่เป็น skincare มา review กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเออของที่โนมี่เลือกมา review ให้ดูในวันนี้เนี่ยเป็น skincare ยอดฮิตจากประเทศเกาหลีนั่นเอง ซึ่งก็คือนี่เลยนะครับเป็น It's Skin นะครับ ตัวนี้เป็น serum ในเซตของ Formula สิบ นั่นเองนะครับ จาก It's Skin นั่นเอง ซึ่ง เอ่อ Product เอ่อตัวนี้ของ It's Skin เนี่ยเขาออกมาทั้งหมด สิบสาม สูตรด้วยกันนะ ซึ่งแต่ละสูตรเนี่ยก็มีความแตกต่างกันไปนะ ขึ้นอยู่กับสภาพผิวหน้าของแต่ละคนด้วย แต่ว่าในลายของ Formula สิบ ที่โนมี่เลือกมาวันนี้เนี่ย โนมี่เลือกมา สาม สูตรนั่นเองนะครับ ที่จะนำมา review กันให้ดูในวันนี้นั่นเอง ซึ่งมีมีทั้งหมดเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือเป็นตัวนี้จะเป็น วี ซี Effector นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในช่วยในเรื่องของวิตามินซี แล้วก็ทำช่วยผิวกระจ่างใส ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น วาย อี Effector ตัวนี้จะมีสารสกัดจากยีสต์นะครับ ช่วยให้ผิวเนี่ยกระชับแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำด้วย แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยก็คือจะเป็น ดับเบิลยู เอช Effector ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใสนะ ต้องเรียกว่าเป็น serum ที่เรียกว่าผลิตออกมาเนี่ยได้ตอบโจทย์ สภาพผิวหลาย ๆ อย่างแน่นอน ใครจะเลือกใช้เฉพาะสูตรที่เหมาะกับผิวหน้าของตัวเอง หรือว่าอยากจะลองใช้หลาย ๆ สูตรเนี่ยก็มีแนะนำ เพราะว่าวันนี้ที่นำมา review เนี่ยจะเป็นขนาดพกพานั่นเองนะ ก็เรียกว่าทดลองใช้กันก่อนเลย เอาล่ะจะเป็นไงบ้าง เดี๋ยวจะ ลอง test ทีละตัวเลยดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไงสำหรับตัวนี้นะครับเป็น วี ซี Effector นั่นเองแน่นอนว่าตัวนี้มีสารสกัดจากวิตามินซีนะที่ช่วยให้ผิวเนี่ย มีความกระจ่างใสแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นอยู่เสมอนั่นเองนะตัวนี้เหมาะกับ ทุกสภาพผิวเลยนะเฉพาะใครที่อยากให้ผิวเนี่ยดูชุ่มชื้น ดูเต่งตึงอยู่เสมอเนี่ยตัวนี้ต้องแบบบอกว่าเหมาะมากๆเลย เดี๋ยวจะลองเปิดดู ดีกว่าเนาะว่าเนื้อ serum ข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ อันนี้เดี๋ยวโนมี่จะลอง test ดูด้วยความที่ขวดมันทำเป็นแบบ serum ที่เป็นหยดเนี่ยเราสามารถแบบบีบได้เลยเนาะ เวลาใช้ก็สามารถแบบ นี่นะก็จะหยด สามารถใช้ได้เช้ากลางวัน เช้าแล้วก็ตอนกลางคืนเลยนะครับ หรือว่าใครจะใช้ก่อนแต่งหน้าก็ได้ อันนี้เดี๋ยวจะลองลง ลงไปที่หลังมือนะ แน่นอนว่าตัวนี้ เป็นสารสกัดจากวิตามินซี เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความเป็น กลิ่นของแมนดารินนะ กลิ่นส้มอ่อนๆนั่นเอง อืม จะบอกว่ากลิ่นไม่ได้แรงมากนะครับ ตัวนี้แล้วก็เนื้อเนี่ยจะมีความเป็นเนื้อน้ำคล้ายๆ essence น้ำตกหน่อยๆเนาะ สามารถซึมเข้าไปผิวเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วทีเดียวนะครับ สำหรับสูตรที่เป็น วี ซี Effector นั่นเองนะครับ ตัวนี้ มาถึงตัวต่อไปนั่นเอง ตัวนี้ต้องเรียกว่าเป็นตัวเด็ดของเขาเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าเขามีสารสกัดมาสารสกัดมาจากยีสต์นั่นเอง ซึ่ง เราไม่ค่อยได้เห็นแบบ เอ่อ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ส่วนผสมจากยีสต์นั่นเอง เอ่อ พอมันมีสารสกัดจากยีสต์เนี่ย มันก็ทำให้ผิวเนี่ย แลดูแบบ กระชับนะ เต่งตึงยิ่งขึ้นนะ ใครที่อยากมีผิวเนี่ยนุ่มเด้งกระจ่างใสอยู่เสมอเนี่ย แนะนำเลย ตรงนี้ต้องเรียกว่าเป็นตัวที่ เอ่อ ถ้าเกิดว่าใครใช้ Formula สิบ เนี่ย ต้องเรียกว่าต้อง ต้องมีเลยนะ สำหรับ ชิ้นนี้นะ ข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะลองแกะให้ดูเลยดีกว่า อ่า เดี๋ยวจะลองเทสดูกับที่มือก่อนนะครับ หยดไปสองหยดนี้ก็สามารถใช้ได้เลย ตัวนี้กลิ่นจะ เหมือนมีกลิ่นหอมอ่อนๆเนาะ แต่ว่าในเรื่องของการซึมซึมซาบสู่ผิวเนี่ยก็เรียกว่า ซึมซับได้เร็วไม่แพ้กันเลยนะ ตัวนี้เขาบอกว่าช่วยลดเลือนริ้วรอยนะ แล้วก็ใครที่มีรอยดำรอยแดงจากสิวเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้เช่นเดียวกันนะครับ อืม ต้องบอกว่ากลิ่น กลิ่นหอมอ่อนๆนะ ดมแล้วรู้สึกแบบรีแลกซ์ขึ้นมาทีเดียว เอาล่ะ มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น ดับเบิลยู เอช นะ Effector นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็มีส่วนผสมของอาร์บูตินด้วยนะ ที่ช่วยให้ผิวเนี่ยแลดูขาวใสนั่นเอง ใครที่อยากแบบมีผิวกระจ่างใสนะ ดูแบบนุ่มเด้งดูสุขภาพดีก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะลองดูอันนี้อีกข้างหนึ่งนะ อีกข้างหนึ่งยังไม่ได้หยดเลย ปึ๊บ อ่า <laughs> ลุ้นลุ้นลุ้น เช่นเดียวกันนะ เนื้อก็จะเป็นเนื้อน้ำๆหน่อยๆ แต่ตัวเนี้ยถ้าเทียบกับ เอ่อ อีกสองสูตรที่นำมาลองหยดหลังฝ่ามือก่อนหน้านี้แล้วตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นตัวที่เนื้อเบาที่สุดเลยนะครับ สำหรับใครที่ มีผิวหน้ามันเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะ ไม่ต้องกังวลว่าแบบผิวจะมัน หรือว่าหน้าจะเยิ้มนะ สามารถใช้ได้ทุกวันเลย ใช้ได้ทุกเวลาที่ต้องการ อ่ะ พอได้ลองมาทั้งหมดสามสูตรนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยว ด้วยความที่เนี่ยจะบอกว่าเพิ่งล้างหน้าเสร็จเลยแล้วก็ยังไม่ได้ลงอะไรกับหน้าทั้งนั้นเลยวันนี้ก็เลยจะมาลอง สักสูตรหนึ่งละกันนะกับหน้า แต่ก่อนอื่นนั้น ขออนุญาตเปิดผมนิดนึง <laughs> อย่าเพิ่งตกใจนะนี่ไม่ใช่พระอาทิตย์นะ <laughs> นี่ยังตกใจตัวเองเลยเอาล่ะ วันนี้เดี๋ยวจะลองขอ ใช้สูตรที่เป็นยีสต์เลยละกันนะตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัวเด็ด ที่สุดของเขาก็ว่าได้นะที่สุดของแจ้ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวขอ เทสกับผิวหน้าเลยดีกว่าเนาะอ่าวิธีการลงก็เช่นเดียวนะครับ หยดไปประมาณในปริมาณ สองถึงสาม หยด จะบอกว่า <laughs> บีบค่อนข้างยากนิดนึงเนาะอาจจะต้องแบบว่าอาศัยแบบจุ่มๆนิดนึง ให้ตัวของ เนื้อ serum เนี่ย ติดมากับหลอดนะ แล้วก็บีบไปเลย อาจจะบีบยากนิดนึงเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เคยใช้เป็นแบบ ขวดที่บีบบีบหยดๆอย่างนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรอะ ฉันลุ้นมากเลยอะหยดสุดท้ายเนี่ย หยดสุดท้ายหยดสุดท้ายหยดให้ฉันหน่อย อะ ได้ไหมได้ไหม อ่ะ ถือว่าน่าจะปริมาณเพียงพอแล้วเนาะเดี๋ยวจะลองลง ลงก็ลงไปแบบ กับผิวอย่างนี้ได้เลยเนาะ ชอบกลิ่นมากจะบอกว่าตัวนี้เป็นกลิ่นที่ จากสามสูตรที่เลือกมาเนี่ยตัวนี้กลิ่นมีความแบบ หอมเบาๆนะ ถ้าไม่พอก็ลงเพิ่มได้ จะบอกว่ามันไม่ค่อย มันไม่ค่อยติดหลอดมาเลยอะหรือว่าเราเราบีบ เราบีบผิดวิธีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะใครที่ใครที่เคยใช้แบบนี้เราแบบ เออถ้าเห็นว่าโนมี่บีบผิดก็สามารถแบบ เตือนกันได้นะบางทีอ่ะเราเราไม่ได้ มันเป็นแบบว่าแพ็กเกจแบบที่เราไม่เคยใช้บางทีมันก็จะไม่ค่อยคุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือลองลงกับใบหน้าแล้วรู้สึกว่าผิวมัน มันก็ซึมซาบได้เร็วนะแต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยอาจจะต้องรอดู อีกสักระยะหนึ่งเนาะว่าว่า มันจะช่วยในเรื่องของผิวเนี่ย สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการแก้ปัญหาผิวต่างๆได้หรือเปล่า อย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ริ้วรอยและจุดด่างดำต่างๆนะ อันนี้ก็ต้อง รอดูระยะเวลาให้เวลาเนี่ย <laughs> เป็นเครื่องพิสูจน์ละกันนะสำหรับ เอ่อ It's Skin Formula นั่นเอง Formula สิบ นะ วันนี้ก็ เลือกมาให้ review กันให้ดูเนี่ยสามสูตรด้วยกัน ใครที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะ จะซื้อที่หน้าร้านหรือว่าสั่งซื้อจากออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับ สาม สูตรนี้ได้มาจากคอนวีนั่นเองจะบอกว่าได้มาราคาดีมากไม่ถึงร้อยนั่นเองนะ ตัวเนี้ย ขนาด สิบมิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ขวดละ เก้าสิบเก้า บาท <laughs> ย้ำนะ ขวดละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะ แค่ สามร้อย บาทนั่นเองจะบอกว่าคุ้มค่ามากๆเลย อันนี้อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกเลยว่า ใครที่อยากใช้เนี่ยสามารถลองหาซื้อเฉพาะสูตรที่ เหมาะกับสภาพผิวของตัวเอง หรือว่าจะใช้ หลายๆสูตรรวมกันก็ได้นะ แล้วก็อาจจะลองดูว่าแบบไหนที่ที่เหมาะกับผิวเรามากที่สุดนะ เดี๋ยวโนมี่ก็จะลองใช้สามสูตรนี้เหมือนกันอันไหนหรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากแบบว่าอยากให้ผิวกระจ่างใสด้วย อยากให้ผิวเนี่ยแลดูชุ่มชื้นแลดูเนียนกระชับด้วยก็จะใช้หลายๆสูตรผสมกันก็ได้นะ อันนี้ใครที่สนใจก็อ่ะหาซื้อได้เลยราคาเนี่ยต้องบอกว่าสบายกระเป๋ามากๆเลยนะ เอาล่ะวันนี้ก็เป็น review skincare นะจากสัญชาติเกาหลี It's Skin Formula สิบ สามสูตรนั่นเองนะครับ ครั้งหน้าจะมีอะไรมา review ให้ดูอีกก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องของ Nomy's Review วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะเผื่อครั้งหน้ามีอะไรดีๆเนี่ยจะนำมา review ให้ดูกันอีกแน่นอนวันนี้ก็ผิวพร้อมแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าต่ออีกนิดนึงแล้วกันเนาะวันนี้ต้องขอลากันไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย